Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
ในขณะที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ลุ้นกันไปทั่วโลกนะว่าอย่าให้เกิดเลยนะสงครามโลกครั้งที่สาม
อา
ไม่งั้นความสูญเสียมันก็มหาศาลอีกแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อไหร่ที่มนุษยชาติจะเรียนรู้กันสักทีนะถึงประวัติอันเจ็บปวดที่ผ่านมาเราก็ไม่อยากจะให้มั่นวนกลับมาอีกถ้ามันเป็นประวัติศาสตร์ในเชิงที่ไม่ดี
ใช ถูกเพราะว่าสงครามมันก็นำมาซึ่งความสูญเสียเนาะจริง
นะครับ อืม
ๆ มันก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีใครได้ประโยชน์จากการทำสงครามอะเอ๊ย
อืม
ไม่ ไม่จริง ไม่จริง เพราะไม่งั้นเขาจะสนับสนุนการทำสงครามทำไม
อืม นั่นน่ะ <chuckles>
แน่ <chuckles> แต่คนสูญเสียคือประชาชนแหละคนจำนวนเยอะค่ะ
มันก็ต้องมีบ้างแหละอ่า ครับ อ่า
โอเค
แต่วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสงครามเสี้ยวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือประวัติของสงครามครั้งแรกของโลกที่มีการสู้รบกันทางอากาศนะ
ค่ะ อา ซึ่งจริง ๆ ถ้าปัจจุบันเราพูดถึงการสู้รบเนี่ย เรายังไงก็นึกถึงเครื่องบินเนาะ
ใช
เวลาพูดถึงสงครามณ
่ อ่า
ยุคนี้ใช่ไหม
อ่า
นึกถึงขีปนาวุธ นึกถึงอะไรแบบเทคโนโลยีที่มันแบบ
อ่า
โอ้ ทันสมัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมคุณน้ำมนต์
อืม จะบอกว่าครั้งแรกเพราะว่าหลายคนก็เชื่อว่าถ้าไปถามว่าคิดว่าครั้งแรกของโลกที่มีการสู้รบกันทางอากาศจะเป็นครั้งไหน
ก็ต้องเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ก็น่าจะบอกสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ใช่ๆ
นะ ส่วนไอ้ครั้งที่สามเนี่ยจะมีสมมุติถ้ายิงขีปนาวุธกันอย่างเดียวไม่มีเครื่องบินนี่จะนับว่าเป็นการสู้รบทางอากาศได้ไหม
<chuckles> มาแล้วเดี๋ยวเครื่องบินสมัยนี้ก็ไม่เหมือนยุคก่อนนะ
นะ
มันเหนือเรียกว่าเขาเรียกว่าความเร็วแบบว่าเร็วเหนือเสียงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปึ้ม
อ่า ใช่ แล้วบางทีไม่ต้องใช้คนขึ้นไปควบคุมด้วยนะก็มีอ่ะแต่ว่ามันใช่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือเปล่านะฮะที่มนุษย์เราสู้รบกันทางอากาศนะครับ
แป๊บเดียวถึงเลย ใช่ ถูกต้องอา ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะฟันธงไปก่อนเลยนะฮะบอกไปก่อนเลยว่าไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ <chuckles> อา
เพราะว่าต้องย้อนกลับไปก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับก่อนเอ่อก่อนหน้านั้นสักแค่ประมาณสามปี
สาม ปีอาโอเค
สามปีเองนะฮะในปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
อิตาลีกับออตโตมันเขาทำสงครามกันแต่ว่า
อา
ทำสงครามกันภายในลิเบีย
ค่ะ
นะฮะแล้วเขาก็ชื่อสงครามครั้งนั้นว่า Italo-Turkish War
อา
นะครับ
โอเค
ทีนี้เนี่ยมันก็มีหมุดหมายว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
นักบินชาวอิตาลีคนหนึ่งชื่อว่ากาโลเปียซ่า
ค่ะ
ก็ขับเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีฝ่ายออตโตมัน
อืม
การโจมตีในครั้งนี้ก็เลยถือว่าเป็นการใช้เครื่องบินในการรบเป็นครั้งแรกของโลกนะฮะเราฟังอย่างนี้เราก็อาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นนะเพราะเราก็รู้สึกอ๋อก็ขับเครื่องบินไปแต่อย่าลืมว่าปี
ใช่ไหม อ๋อ อาๆค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยมันยังถือว่าใหม่ๆมากนะเพราะว่า
ค่ะ
พี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยเพิ่งประสบความสำเร็จในการทดสอบเครื่องบิน
อา ปีอะไรอะคุณน้ำมนต์
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม
อุ๊ย ไม่กี่ปีเองนะคะ
เพราะนั้นหลังจากนั้นมาแค่ประมาณ แปดเก้า ปี
ใช่ๆ
อ้าว
สามารถจะปรับใช่ไหมเอาไปใช้ได้แล้ว
เอา มาปรับแล้วมาใช้มาเป็นอาวุธแล้วนะเพราะฉะนั้นเอาแหละก็เลยนับว่าสงครามครั้งนั้น
อืม
Italo-Turkish War นะฮะเป็นสงครามแรกของโลกที่มีการสู้รบทางอากาศแล้วก็มันมีทั้งทางบกทางน้ำ
ค่ะ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นครบเลย
ครบเลย
นะ Land Sea and Air War แล้วเขาบอกว่าเป็นการครบครั้งแรกอย่างเป็นทางการด้วย
<chuckles> ใช่ ค่ะ
นะฮะแต่มันใช่ อย่างนั้นจริงหรือเปล่าว่านั่นคือการรบทางอากาศครั้งแรก
ถ้าเรา เรานึกถึงการ์ตูนน่ะสมัยแบบการ์ตูนที่มันสู้รบในโบราณน่ะ
อ่า
มันก็มีการลอย ๆ ใช่ไหม ไอ้ ไอ้ บาง บางทีมันก็เห็นการ์ตูนที่เขาเรียก
ใช่
ใช้เรียกอะไรอะคะ ที่ใช้ไฟอะ เขาเรียกบอลลูน
บอลลูน
เออแล้วก็มันก็มีการยิงกันแบบนั้นน่ะ
อืม
อันนั้นอย่างงั้นจะถือว่าเป็นครั้งแรกไหม?
ก็นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเพราะนั้นคือถ้าถ้าเราบอกว่าอู้รัฐการรบครั้งแรกที่ใช้ทางอากาศอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะใช่
ใช่
แต่ว่าโอเคไอ้
ๆ
Italo-Turkish War ถ้าบอกว่าโอเคทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศพร้อมกันด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อ่ะอันนี้อาจจะเข้าข่าย
ค่ะอาเข้าเข้า เข้าข่าย
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยถ้าย้อนไปก่อนนั้นหลายร้อยปีก่อนมันก็มีบันทึกเอาไว้แล้วล่ะว่ามันมีการรบทางอากาศจริงๆนะฮะ
อา ค่ะ เออ ก็เคยมีมาก่อน ถึงแม้จะยังไม่มีเครื่องบินใช่ไหมคะ?
ใช่นะฮะอย่างชัดๆอ่ะถ้าเอาแบบสมัยใหม่หน่อยนะฮะก็คือยุคปี
อา ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด แถวๆนั้นนะครับเวนิสในอิตาลีตอนนั้นเนี่ยคือสาธารณรัฐซานมาโก
ค่ะ อือ ค่ะ
ก็มีการทำสงครามเพื่อประกาศอิสรภาพจากออสเตรีย
อ๋อ
นะครับ ฝ่ายออสเตรียก็ไม่ยอมก็เลยส่งกองทัพไปปิดล้อมเวนิส
ค่ะ
ตอนที่ปิดล้อมนี่เองนะครับก็มีนายทหารปืนใหญ่ของทางฝั่งออสเตรียนะคนหนึ่งชื่อว่าฟรานซ์ฟอนอูคาติอุส
ค่ะ
เขาก็เป็นเป็นนายทหารใช่ไหมก็สั่งให้ลูกน้องเอาระเบิดเนี่ยติดไปกับบอลลูน
อืม โอเค
อ่าเพื่อเอาไปโจมตีเวนิสจริงเพราะนั้นบันทึกก็เลยมีบอกไว้เลยนะฮะว่าบอลลูนติดระเบิดของอูคาติอุสหลายลูกเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีจริงๆแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเวนิสได้จริงๆนะฮะอันนี้ครั้งหนึ่งอันนี้ก็มีบันทึกเอาไว้
อา ใช้บอลลูนจริง ๆด้วย ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
แต่ก็ยังไม่ใช่ครั้งแรกอีกเพราะถอยกลับไปอีก
อ๋อมีนานกว่านั้นใช่ไหมคะ?
อ่า ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับที่เบลเยียมมีสมรภูมิเฟลอรุสนะฮะเป็นการรบระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรีย
ค่ะ อา
นะครับ ฝรั่งเศสก็ใช้บอลลูนอีกเหมือนกันตอนนี้ไม่มีเครื่องบินเนาะ
เออ ยุคนั้นก็เป็นบอลลูนเนาะ <chuckles>
แต่ว่า อ่าเขาใช้ทำอะไรเขาใช้สอดแนมข้าศึก
ค่ะ
นะครับมาทางฝั่งเอเชียของเรานะฮะก็มีเหมือนกันนะ
อา
เราอาจจะแบบไม่ได้เป็นบอลลูนเหมือนทาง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 ยุโรปเขานะฮะแต่ว่า
ค่ะ <chuckles> แล้วเราใช้อะไรอะคะ?
นึกถึงสิเนาะเอเชียเรา
บนอากาศเหรอ ในเอเชียเราก็แบบ
อะไรลอยได้บนอากาศว่าว
ว่าวเหรอว่าวเหรอ จริงเหรอ เอ๊ย แล้วมันจะสอดแนมยังไงอะคุณน้ำมนต์
จะว่าวหรือโคมลอยอ่ะเขาบอกอย่างอย่างราชวงศ์ฮั่นนะฮะ
<chuckles> อา ค่ะ
ก็มีมีมีทฤษฎีหนึ่งมีเรื่องเล่าว่ามีกองทหารของนายพลคนหนึ่งถูกต้อนจนมุมนะครับ
อา
เขาก็ลองเอาเอาเชือกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเชือกชนิดพิเศษนะ
ค่ะ
เอาติดติดไว้กับว่าวคือแบบเป็นเป็นเชือกแทนแทนแทน
อา
เอ่อเวลาเวลาเอาเอาว่าวขึ้นใช่ไหมอ่าแทนสายป่านอะไรอย่างเงี้ย
ๆค่ะ อา ๆ
ซึ่งไอ้เชือกชนิดเนี้ยเวลามันขึ้นไปข้างบนแล้วมันมันมีว่าวอยู่ไปด้วยเนี่ยมันจะมีเสียงประหลาดขึ้นมาเวลามันไปเจอลมเจออะไรอย่างเงี้ยอ่าเวลามันลอยขึ้นไปบนฟ้านะฮะ
อ้าวเหรอ อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เป็นเครื่องส่งสัญญาณ งี้เหรอคะ?
คือข้าศึกเนี่ยจะเกิดความหวาดกลัวคิดว่านี่คือเสียงเตือนจากเทพเจ้า
อ๋อ
แล้วก็หนีไป
ยุคนั้นใช่ไหมมันยุคโบราณเนี่ยไม่เข้าใจใช่ไหม
อ่ายุคนั้นมันยังเป็นยังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่อ่า
มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ยอา
หรือที่จีนอีกก็มีอีกนะก็มีมีเรื่องเล่าอีกเหมือนกันว่ามีแม่ทัพคนหนึ่งอันนี้อีกคนหนึ่งก็บัญชาให้ทหารเนี่ย
ค่ะ
ผูกตัวเองขึ้นไปกับว่าวแต่ต้องเป็นว่าวขนาดยักษ์มากๆแสดงว่าลมมันต้องแรงจริงๆนะ
โอ้โฮ ไม่ใช่ ส ส แสดงว่ากล้ามากนะถ้าเกิดว่าวมันไม่ขึ้นหรือมันตกมา
กล้ามช่วย
มันก็ตายนะ
แล้วต้องเป็นทหารแบบว่าตัวบางร่างน้อยด้วยเนอะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ๆๆอา
ขึ้นไปเพื่อไปสอดแนมความเคลื่อนไหว อ่าของทหาร
อ๋อ ก็นี่ไงถึงได้บอกว่ามนุษย์เรามีความอยากจะบินได้แบบนกมานานแล้วใช่ไหมคะ
อืม ตั้งแต่แรกอืมหรือแม้แต่เขาก็มีการสั่งให้เอาเด็กเพราะเด็กจะตัวเล็กไงนะฮะเออเอาเด็กเนี่ยขึ้นไปพร้อมกับว่าวตัวใหญ่แล้วก็ให้ไปทำอะไรไม่ไม่ใช่สอดแนมนะแต่ว่าให้เด็กขึ้นไปแล้วไปไปเล่นขลุ่ย
อุ๊ย อา ค่ะ ฮะ <chuckles>
อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้นเนี่ยมีการทำสงครามกับทหารจากรัฐฉู่
ค่ะ
ก็ให้เด็กเนี่ยขึ้นไปแล้วไปเล่นขลุ่ยบรรเลงเพลงของรัฐฉู่ พอทหารของรัฐฉู่ได้ยินเสียง
เออ
ก็จะเริ่มรู้สึกไม่ใช่คิดถึงบ้าน
ฮึกเหิมเหรอ? อ้าว อ้าว เหรอ แล้วยังไง?
ขวัญไม่และทหารของรัฐฉู่นี่คือฝ่ายข้าศึก
ค่ะ
พอคิดถึงบ้านขวัญและกำลังใจก็สลายกองทัพก็แตกพ่าย
อ๋อ เหรอ ใช้จิตวิทยาตั้งแต่ยุคนู้นนะโอ้โฮ
เออ ใช้จิตวิทยาอ่า อันนี้อันนี้จากทางฝั่งจีนของเราฝั่งเอเชียนะฮะ
เห็นไหม โอ๊ย ก็แปลว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมนุษย์เราเนี่ยอยากบินกันมานานแล้วใช่ไหม
เออ
อา
แล้วไม่ใช่บินธรรมดาบินแล้วต้องไป
ไปแบบไปรบกันด้วย <chuckles> ค่ะ
ไปรบกันด้วยนะฮะ